ก็แล้วแต่เลยอยากทำแล้วก็ทำแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันขอตายดีกว่าเมื่อพูดดีๆแล้วไม่ชอบงั้นก็ตามนั้นลาก่อน บาย แต่ถ้าคำตอบของเขาเป็นอีกข้อหนึ่งล่ะอะไรที่อาจจะเกิดขึ้น อ้าวตกลงแกจะว่ายังไงฉันให้แกเลือกสองทางคือหนึ่งแกต้องถอยและเลิกกับเธอซะข้อที่สองสั้นๆและง่ายกว่าเลยคือแกตาย แกเลือกเอา มันเรื่องอะไรกันอ่ะแล้วฉันต้องเลือกด้วยเหรอ ให้เลือกก็ได้งั้นฉันจะเลือกให้แกเองแกคงรู้นะว่าจะเลือกข้อไหนให้แก แกนี่มันพูดเข้าข้างตัวเองชัดๆแล้วแกเป็นใครอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาบงการชีวิตฉันสั่งให้ฉันเลือกข้อนู้นข้อนี้เนี่ย ถามมาก็ดีฉันจะบอกให้นะฉันน่ะก็เป็นผัวคนหนึ่งของเมียแกไงและแถมยังเป็นพ่อของลูกในท้องของเธอด้วยแกรู้ไว้ซะส่วนสิทธิ์ที่กำหนดชีวิตแกเนี่ยอยู่นี่นี่ เหน็บอยู่ข้างๆเอวฉันนี่คำตอบที่ได้จะทำให้ฉันใช้มันหรือเก็บมันไว้ดูอย่างเดิมแกเก็ตมาเข้าใจหรือยัง ไม่ต้องมาข่มขู่ฉันถ้าเป็นอย่างที่แกพูดมาจริงๆก็แล้วแต่เลยอยากทำแล้วก็ทำแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันขอตายดีกว่าตายก็ได้อ้าวแกลงมือเลยอยากทำแล้วก็ทำเอาเลยทำได้ทำเลยเอาสิ แกนี่มันกวนนักนะตอบซะหล่อเลยกูฟังแล้วขึ้นเมื่อพูดดีๆแล้วไม่ชอบงั้นก็ตามนั้นลาก่อน บาย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจละ แต่บอกก่อนนะว่าฉันน่ะไม่ได้กลัวแกฉันแค่อยากให้เธอมีความสุขกับคนที่เธอรักเท่านั้นถ้าสิ่งที่แกพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริงถ้าเธอรักและเลือกจะใช้ชีวิตกับแกจริงๆฉันจะหลีกทางให้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น คำตอบมึงเนี่ยพระเอกพระเอกอีกแล้วทำให้กูดูเลวลงทันตาเลยแต่เอาละมันก็พูดไปแล้วแล้วเพื่อให้กูไม่ดูเลวมากกว่านี้จะปล่อยมึงไปตามสัญญาอ้าวไปซะ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วกูได้เป็นที่หนึ่งของเธอแล้วต่อไปนี้ชีวิตฉันคงมีความสุขความสุขความสุขชีวิตครอบครัวที่มีความสุขรออยู่ข้างหน้าเอ่ย ข่าวด่วน พบศพสาวตู้ทึบโดนมัดมือมัดเท้าถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิตปริศนาบริเวณถนนทางเลียบด่วนมอเตอร์เวย์ ต่อไปเป็นรายงานสดจากที่เกิดเหตุโดยคุณเผือกศรีรายงานดีครับ ค่ะต่อไปเป็นการสัมภาษณ์ทางสามีผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ เมียผมหายจากบ้าน ผมกลับมาจากทำงานนะครับไม่เห็นภรรยาจึงออกตามหาตลอดช่วงกลางดึกแล้ว ต่อมาตำรวจก็โทรหาผม ให้ผมมาดูศพเนี่ยครับปรากฏว่าเป็นศพภรรยาผมจริงๆครับผมจำรอยสักของเธอได้จำแม้กระทั่งนิ้วเท้าของเธอได้ผมรู้สึกเสียใจมากๆจริงๆครับต่อไปก็จะเป็นการสัมภาษณ์ผู้พบศพคนแรกนะคะ
ครับผมขับรถผ่านมาบริเวณนี้นะครับประจำแต่ช่วงแต่ก่อนก็ค่อยอยากจะขับมาทางนี้นะครับแต่วันนี้นึกไงไม่รู้ครับขับมาแถวนี้ผมเห็น ขับผ่านมาเห็นเหมือนหญิงสาวอะครับนั่งร้องไห้อยู่บริเวณตรงนี้ครับผมเลยไปแล้วแต่ว่าก็เลยจอดลงมาดูลงไปถามดูเผื่อจะมีอะไรให้การช่วยเหลือได้แต่พอไปดูจริงๆอะปรากฏว่าผู้หญิงคนดังกล่าวหายไปแล้วแต่ที่อยู่ตรงนั้นก็คือศพครับเป็นศพถูกมัดมือมัดเท้านอนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง ผมจึงรีบแจ้งกู้ภัยทันทีเลยครับ ผมเป็นคนดีนะครับพลเมืองดีครับ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันเผือกศรีรายงานดี รายงานตรงจากถนนทางเลียบด่วนมอเตอร์เวย์ ขอบคุณครับคุณเผือกศรี ภายหลังตำรวจได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า ยืนยันแล้วครับว่าศพของผู้เสียชีวิตนั้น คือนางพอนามสมมุติส่วนสาเหตุนั้น น่าจะเป็นเรื่องปมชู้สาว เพราะผู้ตายเป็นคนหน้าตาดี มีสามีแล้วแต่ยังแอบคบผู้ชายคนอื่นอีกหลายคน และความคืบหน้าทางเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ รายต่อไปเข้ามาได้ วิญญาณดวงนี้เพิ่งมาบัดมาขอรับเธอดังซะด้วย นี่บัญชีครับ นี่ครับ โอ้โหเฮ้ดังจริงๆด้วยเว้ย งั้นเอาละเองอะมีอะไรจะพูดไหมเชิญ
ซื่อสัตย์ดีที่สุดก่อนที่มันจะเสียแบบสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในชีวิตไป
แม่มันตอบดีเว้ยชอบอ้าวตวนอัญเชิญรางวัล ต้นงิ้วทองคำ พูดก็พูดแล้วรางวัลก็รับแล้วเอาตัวไปลงโทษที่โลหะสิมพีนรกซะ รับทราบครับ เฮ้ นรกขุมนี้จะเต็มไปด้วยป่าต้นงิ้ว ต้นงิ้วหนามเหล่านี้ผุดขึ้นมาเพื่อลงโทษคนบาปซึ่งเป็นหญิงและชายที่ล่วงละเมิดจารีตและศีลธรรมที่ดีงามด้วยการสมคบเล่นชู้กันทั้งที่ตนเองมีภรรยาและสามีอยู่แล้ว การที่ยมบาลบังคับให้หญิงชายปีนขึ้นปีนลงหากันซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้นทำให้ชายผู้หญิงคู่นั้นได้รับความลำบากอย่างยิ่งจากการถูกแทงที่เท้าจากการถูกหนามงิ้วแดงบาดไหม้การยินดีพอใจด้วยภรรยาสามีของตัวเองเพียงคนเดียวนั้นไม่มีทางที่ผู้นั้นจะลงนรกขุมนี้อย่างแน่นอน
ซื่อสัตย์ดีที่สุดก่อนที่มันจะเสียแบบสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในชีวิตไป
ดูการ์ตูนจบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรอีกอ่ะนั่นน่ะกดไปเถอะให้ด้วยคนทำมันจะเป็นกำลังใจแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดี